Omega 3 กับ 5 ความดีงามที่ควรกินทุกวัน เพราะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ประกอบด้วย DHA EPA และ ALA จึงดีต่อสุขภาพนะครับ ดีที่ 1 ครับ คือดีต่อผิวหนัง ช่วยบรรเทาโรคผิวหนังที่เกิดจากการอักเสบเช่นโรคสะเก็ดเงิน ดีที่2นะครับคือดีกับสมอง ลดการเกาะตัวของเส้นใยในสมองที่จะไปทำลายเส้นประสาทความจำดีที่ 3 คือดีกับใจ ช่วยยับยั้งเกล็ดเลือดเกาะผนังหลอดเลือดจึงลดการอุดตัน และลดจังหวะหัวใจที่เต้นผิดปกติ ดีที่ 4 ครับดีกับหลอดเลือดช่วยขยายหลอดเลือดส่งผลให้ความดันโลหิตลด ดีที่5นะครับดีกับลำไส้ช่วยลดอักเสบในทางเดินอาหารได้ และแหล่งอาหารที่มี Omega 3 คุณภาพดี ครบทั้ง DHA EPA และ ALA ปลาแมคเคอเรล ปลาแอนโชวี ปลาซาดีน และก็เม็ดเชียขาวนะครับ ขอแนะนำนี่เลยครับ ตัวช่วยเสริม Omega 3 มี Omega เข้มข้น 3 เท่า มี DHA บำรุงสมอง มี EPA ป้องกันไขมันอุดตันหลอดเลือด และมี ALA จากเม็ดเชีย สารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง คอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ